ยืนยงพี่น้องเอ้ย สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพ้ บ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว รถมันกำลังเฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้เกิดหยังขึ้นพี่น้อง โอ้ ยังขึ้นบ่ได้บ่ โอ้ เพิ่นยังขึ้นบ่ได้เด้พี่น้อง อืม เอารถดึงกันพี่น้องเลย ยังดึงกันอยู่ รถยังดึงกันอยู่
โอ้ยดึงมาได้แล้วเนาะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เกิดอีหยังขึ้นมานี่ โอ้ย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดกับบ่าวจ่อยอีกบาทนี่ จะเป็นขาหอยลักหัว
โอ้
โอ้ย
ตาย โอ้ย เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เหมือนกลัวพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง โอ้ รถยังขึ้นบ่ได้อยู่เลยพี่น้องเลย รถยังติดเกิดเหตุการณ์ขึ้นพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง ต้องใช้รถทั้งสองเลยพี่น้องไอ้บาท มันติดแบบไหนไอ้เกิ่ง
นะจ๊ะ
ฮะ
ว่าสิหันเข้าตัวนี้บ่ได้แล้วมันอนามันบวม มันชุบใช่ไหม มันชุบ
แล้วแต่เจ้าแล้ว
นี่จะให้เราปรับตัวนี้
อืม เออตามเลย
มันยาก
แม่นแม่นแม่น
ได้บ่ละ เอาตัวนั้น
อืม
กว้างๆแค่นี้
ก็ได้ ก็ได้ปล่อย
โดย
แม่นบ่เพราะมันเฮ็ดบ่ได้ตัวนี้เนาะ
โดยโดย
ผ้าผ้าผ้า พี่น้องระดับดึงตีน บาทเลย เกิดเหตุการณ์กับ ที่ดินนายบุญเกิ่งขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเลย ขนาดใช้รถสองคันบาทเลย เอา โอ้ยยกพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด นี่ไง พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอ้อเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย รถยังติดกี่ตมอยู่ รถยังติดอยู่ไปบ่ได้เลยพี่น้อง อืม เสียวช้ำ เสียวช้ำ พี่น้องเอ้ย สำนานแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่ติดลมนี่นาสิแล้วตั้งดนแล้ว ดูแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านของอ้ายเกิ่งเกิด เหตุขึ้นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้คือสิบ่ได้เอาออกแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าดินมันล่มปานนั้นผู้ คอยว่าอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยไม่ว่าจังใดก็ได้ พอดินมันล่มมันเอาออกบ่ได้ แต่จริงถ้าเอาออกได้เนี่ยมันก็สิแปลนไปหมดเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ ดินมันติด มันติดลม อะไรพี่น้อง ดูเหตุการณ์ ไอ้บุญเกิงความเราอยากได้พี่น้องขยันอะไรนี่ ซอยเพิ่น มา ซอยขุด เอามือจกเอาเลยพี่น้องเลย อยากได้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้ก็งัด รถติดลม ผมเราอยากได้เราขยันพี่น้องขยันเห็ด แต่บุญเกิง อ๋อแต่ขวดเอารถ พายุเนาะมันยังตู้ขึ้นมาได้ฮอตนี้
แม่น
สันตายเลยแล้ว
เรื่อยๆ
เลยพี่น้อง เอาบุญเกิงเนอะ มันล่มน้อยเกิน เฮ้ย รู้สึกได้แท้เกินมันล่มไปนี่
เออเฮ้ย เอาลงก่อนเอาไม้มา ลองมาเก็บมาเลย เอา
ขวดเอารถพี่น้องเลยเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด
มาใช่ไหม
ฮะ ยังนะ
เรามาใช่ไหม
มาแต่เซโน่แล้ว
ไหลเลย
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะเกิดเหตุการณ์ขึ้น รถติดลม อ่าระดับคุดเอาเลยเนาะรถก็ได้ เจ้าว่าดึงกันนะนะ
อ่ะ
อ๋อ
ดึงให้เรา
อืม ครับเป็นเชยจ้ะ
ได้แก่ที่ไร แก่ที่ใดยังก็ย่านงัดเอาเนาะ
เป็นได้เกิน อืม
แล้วกวาดอ่ะ ลุกนั่นเอาก็
กดกดไอ้เกินกด มาขยันอะไรพี่น้องเอ้ยสมเราอยากได้อีหลีเด้ เอฟ ซี เอ้ยถึงเราอยากได้อีหลี ขยันนะมือคุด บ่ย่านมืออันนั้นบ่ไอ้เกิ่ง อ่าโทษขยันอะไรพี่น้องเอ้ย สุดยอดไอ้เกิ่ง เสือเล่าอะไรพี่น้องเอ้ย เสือแล้วแล้วไอ้เกิ่ง ผมว่าอยากได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละคนอยากได้ ขนาดรถ ติดนั่นนี่เรายังเอามือจกเอารถ เกิดเหตุแบบนี้ได้แนวไหนพี่น้อง ถือว่าสุดยอดไอ้เกิ่ง มาดุดดินแล้วแต่ว่าเราเอามือจกเอาโลด บ่ได้ย่านน้ำบ่ได้ย่านหยังจกอย่างเดียว เป็นแน่ๆเกิ่งคือเอามือจกเนี่ยนี่นะ <laughs>
ยกขาหู
สบายดีเด้อไอ้เกิ่งเด้อ
สบายดีสบายดี
ได้ได้ได้
บ่อยากสบายเขาได้เลยเนาะแบบนี้เนาะ
บ่ค่อยสบายป่ะ
บ่อยากสบายเขาได้เลยแบบ
มันไม่ใจโชว์
ขยันนะลิไอ้เกิ่งชมเราอยากได้อีกเลยนี่
มันเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำน้ำหล่อลื่นน้ำลิ้นเลย
จักน้ำมันเนาะ รถติดลมพี่น้องเอ้ย <laughs> เราติดลม
ไอ้ยังเอาเนี่ย
เศษได้เนาะมันนี่ก็ได้ อุปสรรคลี กับที่ดินไอ้เกิ่งพี่น้องเอ้ย เกิดอุปสรรคขึ้นมาจนได้พี่น้อง จนขนาดเอา มือจกเอาพี่น้องเอ้ย ความเพิ่นอยากได้ไอ้เกิ่งขยันเลยพี่น้องเอ้ยถ้าว่า เอฟ ซี คนใดอยากซอยเรือเพิ่มเติมก็ซอยมาได้พี่น้อง
แก่นะ แก่เปลี่ยนไป
ทุบรถเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะอ่า แก่ได้แล้วกับเปลี่ยนไปพุทธ บ้านคนไม่เรียกนะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แล้วแก่คนน้อย
แก้บ่ได้อีก อุปสรรคในการ ทำบ้านนายเกิ่งพี่น้องเอ้ยเกิดอุปสรรคขึ้นมาจนได้
ต้องแก่ได้ ทำเรียงกันดีดีดีเลย ว่า อ๋อตอนนั้น
เมื่อวางนี่ยัง
ดีไม่ไม่หรอ ไว้ ไอ้พี่น่ะ
ตนสงสารเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
มันมาเติม มันไม่ลง ไปแล้ว ไอ้ที่ก่อน ก่อนก่อนก่อน
อุปสรรคในการ
เดินเรา หนัก
น้องเอ้ย
หนักไป
รอลุ้นน้ำกันว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ระหว่าง
เดินไป
กำลัง ทั้งจกทั้งขวดเอารถพี่น้องเอ้ย ดินของไอ้เกิ่ง อืมระหว่างที่ เหตุบ้านไอ้เกิ่งอุปสรรคเกิดขึ้นมาหลายเพราะว่าตรงนี้คือสิเอาบ่ได้เลยแหละพี่น้องเนาะถ้าว่ามันแห้งมันหยังเออน่าสิกวดให้มันได้เพราะว่าอันนี้มันบ่แห้งมันน่าสิกวดบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย หรือว่าจังใด เนาะ นี่แหละอุปสรรคในการที่ว่า ตอนนี้แหละพี่น้องเนาะ อาจจะลำบากแน่
เรียนั่งรถไหมเรีย
ครับพี่น้อง ไปก่อน ย่านไหนไปก็ได้
ไปบ้านกันนี่
คนสิดึง รถยังขึ้นบ่ได้เลยพี่น้อง สิแล้วอยู่บ่มัน ยังเอารถขึ้นบ่ได้เลยโอ้ นี่แหละพี่น้องเลย เสร็จ ระวัง รอรุ่นน้ำกันพี่น้อง เสียวได้ขอกันเลย ย่านเฮือนนะ ลบก่อนพี่น้องไป เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ระหว่างตอนนี้ ยังบ่ถึงไหนกันเลยครับ นี่แหละพี่น้อง